สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับสำหรับใครกำลังมองหากล้องติดรถยนต์นะครับ ตัวนี้ก็คุณภาพดีนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังเลย ลองกดเข้าไปชมที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ วันนี้ชวนมาชมในส่วนของ Honda Dimension ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองมาชมดูนะครับ เผื่อมีคนชอบ Honda แล้วก็รูปทรงของ Dimension นะครับ เป็นรถขนาดกลางเลยนะครับ นั่งสบายหรูหราอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับปีที่ออกมาสำหรับตอนนี้นะครับ วันนี้นะฮะเปิดมาในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานแล้วก็คันนี้ติดแก๊ส Lpg มานะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปทดสอบไปทดลองขับได้นะครับ อยู่ที่แถวกรุงเทพนะครับ คันนายาวโซนนั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็โทรไปเจรจาไปทดลองขับพาเพื่อนพาช่างไปดูนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบแก๊สก็ไม่เป็นไรนะครับ เผื่อมีท่านที่ใช้งานของแก๊ส Lpg อยู่แล้วนะครับ เผื่อจะเข้าตานะครับ เอาไปใช้งานนะครับสำหรับ Dimension ก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะใช้งานง่ายนะครับ อะไหล่เยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาเปิดมาก็น่าสนใจนะครับ ปกติก็จะราคาแรงๆทั้งนั้นเลย ใน Dimension Club ครับ จะมีอะไหล่เยอะ มีช่างเฉพาะทาง อะไหล่ถูกกว่าศูนย์ครับ มีเชียงกงด้วยนะครับ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่ YouTube นะครับ ก็มีคนมารีวิวนะครับ ถ้าใครใช้รถเยอะๆ ใช้งานรถเยอะก็การติดแก๊สก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็ในเรื่องของความปลอดภัยก็เตรียมดับเพลิงรุ่นเล็กไว้ก็ได้ครับ ก็น่าจะพอให้ช่วยเบาใจได้นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัย ส่วนคันนี้ก็สภาพสมบูรณ์นะครับ เป็นเบาะผ้าภายในเดิมๆโรงงานนะครับ ใครชอบ ใครพร้อม ก็ลองไปเจรจาทดลองขับดูนะครับ ส่วนผมก็เพียงทำหน้าที่นำเสนอนะครับ ไม่ได้เอามารีวิวนะครับ เรียกว่าเอามานำเสนอแล้วกันนะครับ เผื่อพี่น้องสนใจกำลังหาก็ไปเลือกไปชมไปทดลองขับกันได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ไปชมไปทดลองขับได้เลย